คนที่กำลังปวดข้อปวดเข่าอยู่ ต้องถูกใจคลิปนี้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาของใกล้ตัวในบ้าน ที่ซ่อนพลังช่วยบรรเทาอาการปวด บวม แดง ร้อน ได้โดยไม่ต้องพึ่งยาแพงๆ และที่สำคัญทำเองได้ง่ายมากๆค่ะ เคยไหมคะ ตื่นเช้ามาแล้วข้อกับเข่าตึงจนแทบจะไม่อยากขยับ อาการแบบนี้แก้ได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การกินอาหารบำรุง หรือการทำกายภาพบำบัด แต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งวิธีที่ใช้เพียงแค่การประคบ ก็ช่วยให้สามารถบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ และยิ่งน่าสนใจตรงที่ หลายอย่างเป็นของใกล้ตัวที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่ามันช่วยบรรเทาอาการปวดข้อและเข่าได้จริง วันนี้เราจะมาเปิดตู้เย็นและตู้กับข้าวของคุณกันค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราเอามาประคบข้อและเข่าได้ พร้อมวิธีทำอย่างละเอียดและข้อควรระวัง เพื่อให้คุณลองทำเองได้อย่างมั่นใจ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะ หลายคนอาจไม่ทันสังเกตว่าในครัวบ้านเรามีของบางอย่างที่ไม่ได้มีดีแค่ทำอาหาร แต่ยังซ่อนคุณสมบัติช่วยลดปวดลดบวม และบรรเทาความร้อนจากข้อและเข่าได้ด้วย ลองเดินสำรวจกันไปทีละมุมนะคะ ว่าบ้านคุณมีตัวช่วยเหล่านี้อยู่บ้างไหม กะหล่ำปี ผู้ฟังหลายท่านอาจคิดในใจว่ากะหล่ำปีเนี่ยนะ ช่วยได้จริงหรอ คำตอบคือได้ค่ะ แม้เราจะไม่แนะนำให้กินกะหล่ำปีดิบบ่อยๆ เพราะมีสารกอยโตเจนที่อาจรบกวนการใช้ไอโอดีนของต่อมไทรอยด์และบางคนก็ย่อยยาก แต่การใช้ภายนอกด้วยการประคบเหมาะมากกว่าค่ะ มีงานวิจัยทางการแพทย์ที่ศึกษาในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมพบว่าการประคบด้วยกะหล่ำปีช่วยบรรเทาอาการปวดได้จริง และให้ผลใกล้เคียงกับการทายาแก้ปวดเลยค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่ากะหล่ำปีมีสองสี ต้องเลือกสีไหนดีล่ะ ทั้งสีเขียวและสีม่วงมีซัลโฟราเฟนที่ช่วยต้านการอักเสบเหมือนกัน เพียงแต่สีม่วงมีแอนโทไซยานินด้วย ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ทำให้กะหล่ำปีสีม่วงมีประสิทธิภาพในการช่วยบรรเทาอาการอักเสบได้ดีกว่ากะหล่ำปีสีเขียวเล็กน้อย สรุปก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองสีค่ะ เลือกจากสิ่งที่มีอยู่ในตู้เย็นได้เลย ตอนนี้คุณอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไง ง่ายมากค่ะ อย่างแรกให้เลือกใบใหญ่ๆ สามถึงห้า ใบ ล้างน้ำให้สะอาด ซับน้ำให้แห้ง แล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้ บางคนอาจมีคำถามว่าต้องแช่ช่องแช่แข็งไหม ไม่ต้องค่ะ แช่ช่องธรรมดา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงให้ใบเย็นทั่วก็พอ ความเย็นระดับอ่อนๆ ช่วยลดการอักเสบได้โดยที่ไม่ทำร้ายผิว หลังจากนั้นวางใบบนเขียง ใช้ขวดกลิ้งหรือไม้นวดแป้ง กดคึงให้ใบช้ำจนมีน้ำซึมออกมาเล็กน้อย เพื่อให้สารออกฤทธิ์สัมผัสผิวได้ดีขึ้น วางทาบบนเข่าหรือข้อให้ครอบคลุมจุดที่ปวด จะซ้อนกัน สองถึงสาม ชั้นก็ได้ แต่ถ้าคุณมีผิวที่ไวให้คั่นด้วยผ้าก๊อซบางๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นพันหลวมๆด้วยผ้ายืดหรือผ้าพันข้อ ทิ้งเอาไว้ สามสิบ นาที ระหว่างนั้นลองเหยียดหรืองอเบาๆ เพื่อช่วยให้ข้อคลายตัว และให้ทำก่อนนอนต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งเดือนเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ ความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดนะคะ ใบที่ใช้แล้วทิ้งทันทีไม่ควรใช้ซ้ำ และล้างผิวด้วยน้ำสะอาดหลังถอด เพื่อลดการระคายเคืองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายจริงๆใช่ไหมล่ะคะ และเชื่อว่ามีหลายคนที่ยังไม่เคยรู้ว่ากะหล่ำปีช่วยลดปวดได้ เพราะความเย็นจากใบที่แช่มาจะช่วยลดอุณหภูมิผิว ทำให้หลอดเลือดหดตัว ลดการบวมและอักเสบได้ดีขึ้น นอกจากนี้สารสำคัญในตัวกะหล่ำปีเอง ก็ยังช่วยเสริมฤทธิ์ลดการอักเสบอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ คืออย่าประคบบริเวณที่มีแผลเปิดหรือผิวถลอก และอย่าพันแน่นจนผิวชาหรือซีด ผู้ที่เคยแพ้พืชตระกูลกะหล่ำ เช่นบรอกโคลี คะน้า หรือมีโรคผิวหนังอยู่เดิม ควรทดสอบบริเวณเล็กๆก่อน หากมีอาการแดง คัน แสบ ให้หยุดใช้ทันทีค่ะ วิธีนี้เป็นการดูแลเบื้องต้น ถ้าอาการปวดบวมไม่ดีขึ้น ควรพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ จากกะหล่ำปีเย็นๆที่ช่วยลดบวม คราวนี้ขอพาไปดูอย่างอื่นกันบ้างค่ะ ในครัวบ้านคุณมีขิงแก่ติดไว้บ้างไหมคะ หลายคนรู้ว่าดื่มน้ำขิงแล้วร่างกายอุ่น โล่ง แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าขิงประคบก็ช่วยข้อได้ดีไม่แพ้กันค่ะ เพราะขิงมีจิงเจอรอลช่วยต้านการอักเสบ แถมยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ ในขณะเดียวกันความอุ่นจะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ข้อที่ตึงๆก็คลายตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ ลองทำตามนี้ไปทีละขั้นตอนเลยนะคะ อย่างแรกให้เตรียมขิงแก่ สามถึงสี่ แง่ง ถ้าเป็นหม้อขนาดเล็กใช้น้ำราว เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย มิลลิลิตร ล้างขิงแล้วทุบพอแตก หรือฝานหนา หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เพื่อง่ายต่อการควบคุมความอุ่น เสร็จแล้วใส่หม้อ ต้มเดือดอ่อนๆ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นพักให้อุณหภูมิลดลงมาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศา ใช้วิธีกะเอาก็ได้ค่ะ โดยทดสอบที่ท้องแขน สิบถึงสิบห้า วินาที ถ้าทนได้สบายๆ ก็คือกำลังดีเลยค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าพออุณหภูมิได้ที่แล้วต้องทำยังไงต่อ ง่ายมากค่ะ ใช้ผ้าฝ้ายสะอาดชุบน้ำขิงอุ่นๆ บิดหมาดๆแล้ววางบนข้อที่ปวดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าเริ่มเย็นให้ชุบน้ำซ้ำได้อีก หนึ่งถึงสอง รอบ รวมเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อหนึ่งข้อ ถ้าผิวของคุณค่อนข้างไว ให้รองด้วยผ้าก๊อซบางๆก่อน และหลังวางผ้าอุ่นแล้วอาจใช้ผ้าแห้งทับอีกครั้ง เพื่อเก็บความร้อนไว้ได้นานขึ้นค่ะ แล้ววันไหนควรใช้ความร้อน วันไหนควรหลีกเลี่ยง เรามีทิปง่ายๆแบบนี้ค่ะ ลองถามตัวเองก่อนว่า วันนี้ปวดแบบไหน ถ้าเป็นแบบตึงฝืดจากการใช้งานมาก หรือช่วงเช้างอเข่าแล้วฝืด ขิงอุ่นเหมาะมากค่ะ แต่ถ้าบวมแดงร้อนเฉียบพลัน ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรก หลังหกล้มหรือใช้งานหนัก เริ่มจากเย็นก่อน เช่นใบกะหล่ำปีแช่เย็น พออาการร้อนลดลง ค่อยสลับมาใช้ความร้อนภายหลังนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าบางคนอาจมีคำถามในใจว่า ดื่มน้ำขิงแทนได้ไหม การดื่มช่วยร่างกายโดยรวมค่ะ แต่ถ้าปวดเป็นจุดที่ข้อ การประคบเฉพาะที่มักเห็นผลได้ไวกว่า หลายบ้านจึงทำควบคู่กัน จิบน้ำขิงอุ่นๆสักหน่อย แล้วค่อยประคบ เวลาขยับจะรู้สึกคลายเร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าใช้ขิงแล้วผิวแดงจัด แสบ คันยิบยิบนานกว่า สิบถึงสิบห้า นาที หรือมีผื่นขึ้น ให้หยุดแล้วล้างน้ำสะอาด และเว้นอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนลองใหม่ แบบที่ใช้ความอุ่นน้อยลงและเวลาสั้นลงค่ะ ถ้าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดๆ ลองทำแบบนี้นะคะ หลังประคบเสร็จแล้ว ให้คุณจดคะแนนความปวด ศูนย์ถึงสิบ จดสั้นๆวันละครั้ง สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ จะเห็นเลยว่าช่วงเวลาไหนเหมาะกับคุณที่สุด หลายคนชอบทำก่อนนอน เพราะหลับสบายขึ้น ลองทำกันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณอยากลองดูแลข้อเข่าด้วยวิธีง่ายๆจากของในครัว ลองพิมพ์ใต้คลิปว่า วันนี้ฉันจะเริ่มประคบให้เป็นเวลา คำสั้นๆนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ และส่งแรงใจให้กับเพื่อนๆที่อยากเริ่มต้นได้เหมือนกันค่ะ ถัดจากขิงขอขยับมาที่มุมสารสกัดเข้มข้นกันบ้างค่ะ หลายบ้านมีขวดเล็กๆของน้ำมันกานพลูติดตู้ยาหรือมุมครัวอยู่แล้ว เคยลองหยิบมาใช้กับข้อเข่าบ้างไหมคะ กานพลูไม่ได้มีดีแค่เพิ่มความหอมในเครื่องดื่มหรืออาหารนะคะ สารสำคัญชื่อยูจินอลในกานพลูมีฤทธิ์คล้ายยาชาเฉพาะที่และช่วยต้านการอักเสบ พอนวดเบาๆรอบข้อจะรู้สึกอุ่นๆ ผ่อนคลาย เคลื่อนไหวได้ลื่นขึ้น หลายบ้านบอกว่าเวลาลุกเดินความฝืดลดลงชัดเจนค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าจะใช้ยังไงให้ปลอดภัยและได้ผล ทำตามนี้ทีละขั้นตอนเลยค่ะ ให้หยดน้ำมันกานพลูสองหยด ผสมกับน้ำมันตัวพาหนึ่งช้อนชา น้ำมันตัวพาเช่นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอก จะได้ความเข้มข้นราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อ่อนโยนต่อผิวของผู้สูงวัย หลังจากนั้นให้ทดสอบที่ท้องแขน สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนใช้จริง หากไม่มีอาการแสบหรือคัน ค่อยไปใช้ที่ข้อค่ะ นวดเป็นวงกลมเบาๆรอบข้อที่ปวด สามถึงห้า นาที วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ถ้าอยากให้อุ่นสบายขึ้นอีกนิด หลังนวดเสร็จให้วางผ้าอุ่นทับ ห้าถึงสิบ นาที โดยหลีกเลี่ยงอุณหภูมิร้อนจัดนะคะ เชื่อว่าบางคนมีข้อสงสัยแน่นอนว่า ทาแบบไม่เจือจางได้ไหม ไม่ควรเลยค่ะ น้ำมันกานพลูเข้มข้นมาก ต้องเจือจางทุกครั้งนะคะ แล้วถ้าถามว่าใช้บ่อยแค่ไหนถึงจะพอดี โดยทั่วไปวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอค่ะ หากผิวเริ่มแห้งหรือระคายเคือง ให้เว้นวันนะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่ากลิ่นแรงเวียนหัวต้องทำยังไง เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท และเพิ่มสัดส่วนของน้ำมันตัวพา เช่นปรับเป็นหนึ่งหยดต่อ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา เพื่อลดความเข้มข้นลงได้ค่ะ เรื่องที่ต้องระวังนะคะ คือห้ามใช้น้ำมันกานพลูเดี่ยวๆ ลงบนผิวโดยที่ไม่เจือจางเด็ดขาด และต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่ผิวแตก แผลเปิด ใบหน้า รอบดวงตา และเยื่อบุ หากคุณใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาต้านเกล็ดเลือด เช่นวาฟาริน แอสไพริน หรือมีปัญหาเลือดออกง่าย ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เพราะยูจีนอลอาจเสริมฤทธิ์ยากลุ่มนี้ได้ และหากแสบมาก มีผื่นขึ้น หรือระคายเคือง ให้เช็ดออกและหยุดทันทีค่ะ ไม่ควรทาบริเวณกว้างหรือใช้ต่อเนื่องทุกวันนานเกินไป หากผิวแห้งหรือระคายเคืองง่าย ให้เว้นวันด้วยนะคะ ถ้าบ้านคุณมีน้ำมันกานพลูติดไว้ ลองเริ่มจากจุดเล็กๆรอบข้อที่ปวด สังเกตผิวสักพัก แล้วค่อยๆปรับความถี่ตามอาการนะคะ และมีหลักการจำง่ายๆว่า ถ้าวันไหนตึงจากการใช้งานมาก การนวดด้วยน้ำมันกานพลูอุ่นๆ มักช่วยได้ดี แต่ถ้าบวมร้อนเฉียบพลัน ให้พักและใช้ความเย็นก่อน อย่างใบกะหล่ำปีแช่เย็น เพื่อให้การดูแลปลอดภัยและได้ผลค่ะ จากน้ำมันกานพลูที่ช่วยนวดคลายตึง คราวนี้ขอขยับมาที่ขมิ้นชัน ตัวจริงเสียงจริงของครัวไทยกันบ้างนะคะ หลายบ้านคุ้นเคยกับขมิ้นในแกงเหลือง ใช้ทำข้าวหมกไก่ หรือใช้เป็นส่วนผสมในการทำเครื่องแกงต่างๆ แต่ในการดูแลข้อ ขมิ้นมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คูมิน ที่มีงานศึกษาว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเซลล์อีกด้วย คุณกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าจะใช้แบบไหนดี ผงขมิ้นในครัวหรือหัวสด คำตอบคือใช้ได้ทั้งคู่ค่ะ เพียงเลือกผงขมิ้นที่เป็นขมิ้นชัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ผงกะหรี่ผสม ส่วนหัวสดให้ล้าง ปอก แล้วก็ขูด เสร็จแล้วโขลกให้แตก เติมน้ำอุ่นเล็กน้อย จนได้เนื้อพอกสำหรับทา ลักษณะจะไม่เนียนเลื่อนแบบครีมทาผิวนะคะ แล้วถ้าเป็นแบบผงล่ะ มีวิธีทำยังไง ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้ตักผงขมิ้น สองถึงสาม ช้อนโต๊ะใส่ถ้วย เติมน้ำอุ่นทีละนิด คนจนได้เนื้อพอกข้นๆ ถ้าผิวค่อนข้างแห้งหรือระคายเคืองง่าย ค่อยๆเติมว่านหางจระเข้เจล โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือน้ำมันมะพร้าว ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ปริมาณเล็กน้อยเพื่อให้อ่อนโยนขึ้น จากนั้นทาบางๆบริเวณข้อที่ปวด ปิดด้วยผ้าก๊อซหรือผ้าฝ้ายสะอาด ทิ้งไว้แบบนั้น ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วล้างออกให้สะอาด สีเหลืองอาจติดผิวหรือผ้า แนะนำให้ใช้ผ้าพันสีเข้มหรือผ้าเก่าๆนะคะ แล้วคุณจะเห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเมื่อทำสม่ำเสมออย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ อยากให้สบายขึ้นอีกนิดไหมคะ ก่อนพอกให้ลองผ้าอุ่นประคบ สองถึงสาม นาที ให้ผิวได้ผ่อนคลายเล็กน้อย และหลังพอกเสร็จแล้วสามารถวางผ้าอุ่นทับ ห้า นาทีแรก เพื่อช่วยให้รู้สึกสบายยิ่งขึ้น แต่ควรหลีกเลี่ยงความร้อนที่จัดนะคะ และเพื่อให้ได้ผลแบบพอดี ควรทำวันเว้นวัน หรือประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน และถ้าวันนั้นเป็นอาการบวมร้อนเฉียบพลัน เช่นหลังหกล้มหรือใช้งานหนัก ใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ให้เริ่มจากการประคบเย็น อย่างใบกะหล่ำปีแช่เย็นก่อน พอความร้อนลดลง แล้วค่อยกลับมาพอกขมิ้นค่ะ บางคนอาจมีความสงสัยว่า พอกพร้อมครีมยาได้ไหม โดยทั่วไปให้แยกเวลากันค่ะ เช่นพอกขมิ้นเสร็จแล้ว ล้างออกด้วยน้ำสะอาด พักผิว แล้วค่อยทายาที่แพทย์สั่ง หากมีโรคผิวหนังอยู่เดิม ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ก่อนใช้จริงให้ทดสอบที่ท้องแขน สิบถึงสิบห้า นาที หากมีอาการแสบ อาการคัน หรือผื่นขึ้น ให้หยุดใช้ทันที เลี่ยงบริเวณที่แผลเปิด ผิวแตก ผื่นอักเสบ และถ้าผิวบางหรือมีโรคผิวหนังประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอค่ะ ขมิ้นไม่ใช่ยาวิเศษ แต่สำหรับหลายคนช่วยลดความตึง และทำให้พอขยับแล้วไม่เจ็บเท่าเดิมได้ เพียงเท่านี้ก็ช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันคล่องตัวขึ้นมากแล้วล่ะค่ะ จากขิงและน้ำมันกานพลูที่เราเพิ่งคุยกัน ตัวช่วยกลุ่มที่ให้ความอุ่น คราวนี้ลองขยับมาที่อุปกรณ์ความร้อนแบบทำเองได้กันบ้างนะคะ ตัวช่วยที่หลายบ้านทำได้ในไม่กี่นาที และใช้ซ้ำได้จริง ก็คือถุงร้อนจากข้าวสารคั่วนี่เองค่ะ ทำไมความร้อนถึงช่วยได้ ความร้อนอ่อนๆช่วยให้หลอดเลือดขยาย เลือดไปเลี้ยงเอ็นและกล้ามเนื้อรอบเข่าได้ดีขึ้น เนื้อเยื่อคลายตัว ความฝืดก็ลดลง จึงรู้สึกขยับง่ายขึ้น เหมาะกับอาการตึงจากการใช้งานมาก คอฝืดตอนเช้า หรือเมื่อยเกร็งรอบเข่าค่ะ บ้านคุณมีข้าวสารอยู่แล้วแน่นอน งั้นเรามาทำถุงร้อนจากข้าวสารคั่วกันค่ะ เริ่มจากหยิบข้าวสาร หนึ่งถึงสอง ถ้วยตวง จะเป็นข้าวหอมมะลิหรือข้าวกล้องก็ได้ ใส่กระทะสะอาดโดยที่ไม่ใส่น้ำหรือน้ำมัน ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลาง คั่วให้อุ่นทั่ว และเริ่มหอมราวประมาณ สามถึงห้า นาที จากนั้นตักใส่ถุงผ้าฝ้ายหนาๆ หรือถุงเท้าฝ้ายสะอาด ทำสองชั้นเพื่อกันความร้อนสัมผัสบริเวณผิวตรงๆ แล้วมัดปากให้แน่น ก่อนวางที่เข่าให้ทดสอบอุณหภูมิที่ท้องแขน สิบถึงสิบห้า วินาที ถ้าร้อนจีรอให้เย็นลงเล็กน้อย แล้วค่อยวางถุงร้อนบนเข่าหรือบริเวณข้อที่ปวด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าอยากให้ร้อนนานขึ้น วางผ้าขนหนูแห้งทับอีกชั้นได้ค่ะ ถ้าไม่มีเตาแก๊สสามารถใช้เตาไฟฟ้าหรือหม้อทอดลมร้อนก็ได้นะคะ อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา อุ่นข้าวในภาชนะทนความร้อนประมาณ ห้าถึงแปด นาที แล้วค่อยเทลงถุงผ้า ห้ามนำถุงผ้าเข้าไมโครเวฟหรือเตาอบโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะวิธีไหน หลักคืออุ่นให้ทั่วแต่ไม่ร้อนจัด และเขย่าถุงเบาๆเพื่อให้ความร้อนกระจายเท่ากันค่ะ เรามีทริคเล็กๆแนะนำนะคะ คือจัดทรงถุงให้โค้งเล็กน้อย เพื่อโอบแนวกระดูกสะบ้า เวลาแนบจะพอดีกว่าแบบแบน หากปวดบริเวณเข่า ให้ประคบแล้วลองเหยียดงอเข่าเบาๆ ช้าๆประมาณ หกถึงแปด รอบ จะช่วยให้ข้อคลายตัวดีขึ้น และให้ทำวันละ หนึ่งถึงสอง รอบ โดยเว้นห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมง หรือถ้าทำช่วงก่อนนอน จะช่วยให้หลับสบายยิ่งขึ้นค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าใช้เกลือเม็ดแทนข้าวได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ เกลือเก็บความร้อนได้ดี แต่หนักกว่า และอาจอับชื้นง่าย ต้องใช้ผ้าที่หนาและผึ่งให้แห้งสนิททุกครั้ง แล้วถ้าใช้ถั่วหรือเมล็ดธัญพืชล่ะ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ เช่นถั่วแดง เมล็ดแฟก ความร้อนอยู่ได้นานดี แต่ต้องผึ่งให้แห้งก่อนเก็บเพื่อกันกลิ่นอับเช่นเดียวกับเกลือค่ะ ข้อควรระวังที่สำคัญนะคะ ผู้ที่มีเบาหวาน ปลายประสาทเสื่อม ความรู้สึกผิวลดลง ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะอาจไม่รู้ตัวว่าร้อนเกินไป ควรมีคนช่วยทดสอบอุณหภูมิให้ทุกครั้ง เลี่ยงผิวที่มีแผลเปิด ผื่นอักเสบ หรือช้ำบวมร้อน อย่าอุ่นจนร้อนเกิน ถุงผ้าควรอุ่นแต่ไม่ไหม้ และไม่ควรนอนหลับไปพร้อมถุงร้อนนะคะ และเมื่อใช้จนเย็นสนิทแล้ว ให้เก็บไว้ในที่แห้ง ถ้าถุงชื้นให้เทข้าวออกผึ่งให้แห้งก่อน ไม่เช่นนั้นอาจเกิดกลิ่นอับได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วข้าวสารห่อเล็กๆที่บ้านของคุณจะกลายเป็นถุงร้อนที่ช่วยให้ลุก นั่ง ก้าวเดิน แล้วไม่ฝืดได้จริง ใครลองแล้วรู้สึกยังไงมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์กันได้นะคะ อาการปวดข้อและเข่าอาจทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่ช้าลง แต่ข่าวดีคือการดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ของไกลตัวเสมอไป ของเล็กๆในครัว ถ้าใช้ให้ถูกก็ช่วยให้เราลุก เดิน นั่ง ยืนได้สบายขึ้นจริงค่ะ สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคุณต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่คือการเริ่มต้นและทำต่อเนื่องวันละนิด วันนี้ถ้าเข่าตึงให้เติมความอุ่นเบาๆ ถ้าวันไหนบวมร้อนให้พักและใช้ความเย็น ค่อยๆฟังเสียงของร่างกายตัวเอง และให้เวลากับมันสักหน่อย เราหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณเห็นว่า คุณยังมีทางเลือกที่จะดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ต้องรอให้เจ็บมากก่อนนะคะ ถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณหรือคนใกล้ตัวกำลังเป็นอยู่ ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาได้ฟังด้วยกันนะคะ เผื่อวิธีง่ายๆเหล่านี้จะช่วยให้เขาเดินได้คล่องขึ้นค่ะ และถ้าคุณอยากได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้อีก ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ อยากลองเริ่มจากอะไรดี ความเย็นอ่อนๆ หรือไออุ่นสบายๆ บอกเราใต้คลิปได้เลยนะคะ หวังว่าวิธีง่ายๆที่เราแนะนำในวันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ